สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะสถานการณ์รักครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ราศีกุมลัคนากุมนะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสมัครสมาชิกช่องได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร แล้วก็ส่วนใครที่อยากจะดูดวงนะคะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์วันที่นะคะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ไปอ่านดูนะ ก่อนที่จะ add ไลน์ ไอ ดี มานะคะ มีเบอร์บัญชีถ้าจะดูดวงนะ โอนยอดแล้วก็ add ไลน์ ไอ ดี มาส่ง sales slip นะ ราศีกุมภ์นะคะ The Sun พลังงานของคุณได้ The Sun พลังงานคนของคุณนะคะ ได้ Justice นะ พลังงานไพ่ The Star นะ ความสัมพันธ์ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ ราศีกุมลัคนากุมนะคะ ตัวตนของคุณนะ ตอนนี้ไพ่ The Sun นะคะ ใครบางคนนะคะ อาจจะมีความสุขนะคะ ได้รับคำตอบนะ ความกระจ่างความชัดเจนในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คนที่คุณรอคอยอาจจะกลับมาก็ได้นะคะ หรือได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์หรืออะไรแบบนั้นก็ได้ หรือเจอคนที่ถูกใจนะคะเขาชอบคุณคุณชอบเขาอะไรสิ่งนี้เหมือนว่าพลังงานดีมากเลย มีคนช่วยเหลือ support สนับสนุน โอ้ชีวิตฉันกำลังสว่างไสวมีความสุขใจ fulfill นะ เป็นพลังงานของช่วงเช้าอะนะ เราผ่านคืนเดือนมืดมาแล้วตอนนี้นะ ช่วงเช้าหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเนี่ยนะ บรรยากาศสบายนะคะ คุณอาจไปเจอใครนะคะ คนใหม่ที่เป็นคนที่ดีมากๆเลยนะคะ ดูแล take care เขาถูกใจถูกสเปคคุณ คุณถูกใจถูกสเปคเขาอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ ความสัมพันธ์นะคะคนของคุณนะคะ การตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจว่าคนของคุณน่าจะเคยผ่านประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์หรือเคยเสียใจมานะคะ ตอนนี้นะคะเขาอะอยากได้รับนะคะโอกาสหรือคนที่เข้ามาเยียวยาดูแลใจนะ ก็อาจจะเป็นคุณนี่แหละนะคะ เป็นคุณนี่แหละที่แบบมีลักษณะที่เป็นการฮิวใจฮิวใจซึ่งกันและกัน คุยกันแบบสบายใจมีความสุขนะคะ น่าจะเงินทองไหลมาเทมา หรือว่าเวลาคบกันแล้วดวงสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูล support อะไรสิ่งเนี้ยนะ support ในด้านการเงินก็ได้ บางทีเราเจอคนนี้ปุ๊บ อุ้ยเราถูกหวยตลอดเลย เราถูกลอตเตอรี่ตลอดเลย อะไรสิ่งเนี้ยนะ มีงานมาเข้าตลอดเลย หรือคนนี้ก็ช่วยเหลือเงิน support เรา เราจะไปไหนก็ขับรถพาไปเนี่ยนะ มันเป็น energy แบบเออ fulfill นะ คนหน้าตาดี ฐานะดี อะไรสิ่งนี้ โอ้โห นะ อะไรจะดีไปหมดขนาดนั้นนะ ดวงจะเปิด อ๋อ ใช่สินะคะ ดาวราหูมาอยู่ที่บ้านคุณเป็นเกษตราธิบดีนะถ้านะ อันนี้เป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะ ราศีกุมลัคนากุม ถ้าคุณโสดนะคะ ต่อจากนี้คุณจะเจอคนที่ดีนะ จะเป็นคนที่แบบ support เกื้อกูลสนับสนุนช่วยเหลือแหละ เอาง่ายๆ บุคคลนี้ดีแหละ คุณต้องไปดูสถานการณ์จริงจาก จากจากความเป็นจริงก่อนนะคะก่อนที่จะเดือนพฤษภาคม มันอาจจะมีส่งท้ายอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อน แล้วก็ รอรอนะคะบางคนก็เจอก่อนนะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณนะคะอันนี้หมอ <laughs> อันนี้หมอดูให้ยาวเลยนะคะเพราะไพ่มันขึ้นมาเป็นแบบ Major Arcana สามใบอ่ะแล้วไพ่ Minor Arcana คุณจะได้ King of Pentacles นะคะ ดวงเปิดและดวงเปิด เอางี้เอาง่ายๆหมอขอทายว่าดวงเปิด The Sun คุณเนี่ยดวงเริ่มเปิด อย่างเช่น เราเคยอึดอัดใจอะไรมาหลายอย่างมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักความสัมพันธ์ไม่มีโชคไม่มีอะไร ทีนี้ดวงกำลังเปิด ดวงเริ่มเปิดและอาจจะเป็นเพราะบุญกุศลที่คุณทำมาทำมาดีนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคุณด้วยนะ มันไม่ใช่ว่าเออร้อยคนเป็นทั้งร้อยคนนะตอนนี้นะกำลังขยับดวงคุณเริ่มเปิดเอาง่ายๆเนาะ ทีนี้พอดวงเราเริ่มเปิดปุ๊บเราก็จะเจอคนดี คนที่คิดเหมือนกับเรา ความสัมพันธ์การให้และได้รับ และเขาก็ดูแล take care เช่นสมมติคุณ ในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะเคยมีประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เราไม่ชอบสิ่งนี้ แล้วก็คนคนนั้นมาเจอกับเรา และเขาก็ไม่ชอบคนที่ให้และได้รับไม่เท่าเทียม แล้วก็เอาเปรียบนะคะแล้วก็ทำให้ไม่สบายใจกดดันหรืออะไรสิ่งนี้นะคนคนนี้ก็จะไม่เป็น คนคนนี้ก็จะแบบ เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคุณว่าเออคุณต้องการอะไรนะเขาก็จะ support ช่วยเหลือเยียวยามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนสบายๆเหมือนเป็นคนที่เข้ามานะ ทำให้เรามีความหวังนะคะมีความหวังเรื่องเรื่องความมั่นคงนะเรื่องจิตใจเรื่องเงินเรื่องฐานะอะไรสิ่งนี้มันจะ support สนับสนุนช่วยเหลือนะคะเพื่อนๆโอ้โหไพ่ดีหมดเลยไพ่ใหญ่หมดเลยหมอต้องบอกว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบดวงเปิดนะดวงเปิดที่แท้ true คุณดูสิโอ้โหไพ่แบบ นะคนนะคุณนะคุณและคนคนนี้ที่เคยกลัวความรักที่เคยแบบว่าเศร้าเสียใจมานานมากๆอันนี้มันเป็นการเริ่มชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่จริงๆเริ่มต้นใหม่ที่แบบเออเราได้คนที่คุยสบายใจอะนะคะเมื่อก่อนคุณอาจจะรู้จักคนนี้มาก่อนหน้านี้ก็ได้นะนะคะ รู้จักมาก่อนแล้วเป็นในลักษณะเพื่อนหรือคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะทีนี้มันมีการคิดว่าเออทำไมเราสองคนไม่เป็นแฟนนะเห็นไหมคะเหมือนเรารู้จักกันมาสักพักแล้วว่าดีอะคนนี้ไม่เอาเปรียบเป็นในความคิดหรือมุมมองก็คิดคล้ายกันนะไม่เอาเปรียบเราไม่เห็นแก่เงินของเราไม่ได้อยากมาหลอกเราเนี่ยเออมันแบบหน้าตารูปร่างก็ใช่อ่ะมันก็เหมือนตรงสเปคเราอ่ะเข้าอกเข้าใจเราเวลาเป็นที่ปรึกษาเออทำไมมันดีไปหมดเลยอ่ะ <laughs> นะคะความสัมพันธ์นะคะโอ้โหไม่ก็โอ้ นะจะมีการเดินทางมาหากันนะคะเนี่ยจะมีการเดินทางมาหากันเอางี้นะเอางี้นะสมมติว่าถ้าเมื่อก่อนคุณรู้จักคนนี้ไม่ว่าในฐานะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ การคิดที่จะนะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่แบบจริงจังซีเรียสที่เป็นแบบมั่นคงนะคะอาจจะมีการพูดสิ่งนั้น นะคะยกระดับสถานะความสัมพันธ์เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปข้างหน้าแบบมีความสุขนะในอนาคตเหมือนว่าเอ้ยเราโชคดีแล้วเราเจอคนที่ดีเราจะปล่อยให้คนนี้เป็นแค่เพื่อนเราทำไมวะเราทำไมไม่เอาคนนี้เป็นแฟนเลยนะคะอันนี้อันนี้นะคะถือว่าดีนะแต่ทีนี้มีบางคนที่แบบ เออหมอหนูยังไม่เคยคุยกับใครสักคนเลยอ่านะคะเนี่ยเนี่ยดวงกำลังเปิดดวงคุณกำลังเพิ่งเริ่มเปิดนะคะทีนี้คุณอ่ะจะต้องสมดุล energy พลังงานของตัวเองนะคะแล้วออกไปโชว์หน้าตาของเราออกไปเข้าชุมชนสังคมหรือเดินทางท่องเที่ยวหรือเปิดโอกาสให้ตัวเองที่สำคัญนะคะ ถ้าโสดนะถ้าโสดหรือกลับมาโสดแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยหมอหนูอยากมีแฟนหรือผมอยากมีแฟน จงโชว์ความสวยงามของคุณนะคะ The Star กับ The Sun เนี่ยหมายถึงว่า นะอย่าอย่าทำตัวแบบ อืมฉันโสดนะแต่วัยฉันเนี่ยใครๆก็นึกว่ามีสามีอ่ะแน่นอนวัยเราก็ผ่านไปเราใครก็ไม่รู้หรอกเราไม่ได้อายุสิบเจ็ดสิบแปดจะที่จะรู้ว่าเราโสดใช่ไหมคะ เราก็อย่าแบบทำตัวเหมือนว่าเออไปเซเว่นไปห้างไปนู่นไปนี่แล้วเหน็บผมแบบ โอ้โหอันนี้สงสัยเลี้ยงลูกหรือทำกับข้าวให้ผัวกินแล้วเดินออกมาซื้อของอย่าทำสิ่งนั้นอันนี้ไพ่มันบอกแบบนี้นะกำลังจะเจอ คนที่ดีอะนะคะคือโอกาสเวลาเราออกไปไหนมันไม่รู้หรอกว่าเราจะไปเจอคู่ไปเจอใครที่ดีที่มามองเราอะและเราก็อะไรเนี่ยนะคะนึกออกไหมโชว์โชว์ว่าโสดด้วยนะคะโชว์ว่าฉันน่ะต้องการที่จะมีแฟนด้วยนะฮะแล้วพลังงานของฉันเนี่ยสมดุลแบบเออสบายๆฉันมีความสุขโสดแบบมีความสุขแต่ถ้าเราอยากมีใครคนนั้นดวงมันเริ่มเปิดแล้วพิจารณาและแนวโน้มความสัมพันธ์นะ King of Pentacles นะ King of Pentacles รออยู่นะจ๊ะโอ้โห นะ King of Pentacles นะ ความมั่นคงนะคะความร่ำรวยนะเอาล่ะนะภาระนะอันนี้มีโอกาสของพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะอาจจะเจอ ใครที่มาช่วยแบ่งเบาภาระเรานะคะแบ่งเบาภาระนะเออเป็นโอ้โหเฮ้ บุญกุศลเราหนุนนำเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งนานเลี้ยงลูกคนเดียวมาตั้งนานอยู่ดีๆก็ได้ผู้ชายคนนี้เข้ามาโอ้โหดีมากๆเลยอะไรสิ่งนี้นะฟ้าเปิดฟ้าเปิดนะคะ แม้กระทั่งผู้ชายนะผู้ชายสมมติคุณโสดมานานมากหรือกลับมาโสดใดๆก็แล้วแต่คนนี้เข้ามานะคะดีเป็นสิ่งที่ดีเผลอๆก็ฐานะดีด้วยนะคะบางทีเราก็ไม่อยากจะมองแบบให้มองใครว่าฐานะนะ ข้าวอ่ะต้องใช้เงินซื้อนะคะน้ำมันก็ต้องใช้เงินถูกไหมคะนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยตัวเราโชคดีแล้วเราเจอสิ่งที่ดีบางที เขาอาจจะไม่ได้บอกเราหรอกว่าจุดว่ารวยอะไรสิ่งนี้ถูกไหมคะว่าเราว่าเขารวยอ่ะบางครั้งเราจะไปคิดว่าเขาไม่รวยแต่ไพ่ King of Pentacles King of Pentacles ขึ้นเนี่ยแปลว่าเหมือนเรามีสิทธิ์ที่เราจะเจอคนที่รวยนะคะอย่าดูถูกนะคะบางคนเนี่ย สิ่งที่เขาใช้หรือห้องที่เขาอยู่เนี่ย นะไม่ได้ดูสมฐานะกับเงินสดในบัญชีที่เขามีนะคะให้โปรดพิจารณานะคะพิจารณาว่า ถ้าหมอบอกว่ารวยดีดวงเปิดเนี่ยนะคะให้คุณเชื่อได้เลยให้คุณน้อมรับได้เลยเพราะมันก็เชื่อมโยงกับดาวราหูที่จะมาอยู่ในบ้านของคุณเนี่ยเห็นไหมคะเอาง่ายๆเหมือนว่าเอ้ยฉันอยู่ในบ้านของเราฉันคบกับคนนี้ฉันเป็นตัวของฉันเองได้เลยฉันไม่ต้องมากลัวว่าเขาจะมองว่าฉันมีพุงไหมฉันอ้วนไหมหรือฉันหัวล้านไหมหรือฉันไม่มีซิกแพคฉันเป็นตัวของฉันเองได้เขาจะรักที่ฉันเป็นตัวฉันเขาเป็นตัวเขาเราจะรักตรงนั้นนะคะนึกออกไหมนะคะคล้ายๆแบบ เออว่ะมันยอมรับกับสิ่งที่ไม่ดีของกันและกันได้อะมันไม่ใช่ว่าโอ้โหฉันต้องพยายามลดความอ้วนถ้าฉันอ้วนแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่รักฉันสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วมันไม่เป็นตัวเองนะคะมันไม่เป็นตัวเองเลยเราเป็นได้แป๊บเดียวพอเรามีความสุขเรากินเยอะๆแล้วอ้วนในท้ายที่สุดเขาก็ทิ้งเราอีกนะคะอย่าอย่าไปเป็นสิ่งนั้นนะ อันเนี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่แบบดีมากๆเลยนะคะกรุณาอย่าอยู่ในโหมด safe zone พื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะออกไปเจอผู้คนออกไปบอกให้เขารู้ว่าฉันโสดฉันอยากจะมีแฟนแล้วนะจักรวาลช่วยส่งคนที่ดีๆดูแล support ช่วยเหลือมาให้ฉันด้วยนะคะต้องต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนนะที่สำคัญแต่ไม่ใช่ว่ายึกยึกยักยักนะคะเราก็ได้คนที่แบบมันไม่แน่ใจอะ ถ้าใจเราแบบวันนี้อยากมีพรุ่งนี้ไม่อยากมีนะคะเพื่อนๆมันก็จะได้คนที่แบบส่งใครมาที่มันไม่เปิดใจให้สังเกตแต่ถ้าเราชัดเจนว่าฉันอยากได้แฟนจริงๆที่มาช่วยเหลือดูแลสนับสนุนฉันอ่ะเออฉันเหนื่อยมากแล้วหรือฉันรู้สึกเหงาฉันก็มีพร้อมทุกอย่างแล้วแต่ฉันอยากมีแฟนที่ดีๆอ่ะไปเที่ยวไหนด้วยกันตอนแก่หรืออะไรเงี้ยเราต้องชัดเจนกับความคิดเราก่อนนะทำไมคะเราก็จะได้เปิดโอกาสคุยแต่ถ้าเราไม่ชัดเจนว่าพรุ่งนี้มีวันนี้ไม่อยากมีเราก็จะเจอใครบางคนที่มันแค่อยากคุยแต่มันไม่อยากมีเมียนึกออกไหมคะ แล้วก็นำความปวดหัวมาให้เราแต่อันนี้ดวงเราเปลี่ยนแล้วนะคะมีความหวังมีสิ่งที่คาดหวังนะคะน่าจะเกี่ยวกับนะสถานที่ราชการนะสถานที่ธรรมชาติสถานที่ใกล้แม่น้ำหรือสถานที่เป็นทะเล แล้วก็บางสิ่งบางอย่างนะสถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ มันจะเป็นลักษณะของเอกสารสัญญาถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ไม่อยากจะบอกเลยว่าใครบางคนมีสิทธิ์ที่จะได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสหรืออะไรแบบนี้นะคะ นะสิ่งที่ดีนะ น่าจะได้เขียนเอ่ออะไรอะพินัยกรรมอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะถ้าสมมติได้แต่งงานหรืออะไรเงี้ยต้องทำเอกสารพินัยกรรมจุดๆๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อหาเพื่อตัวเรานะเพื่อผลประโยชน์ทำบางสิ่งบางอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายสมมุติถ้าคุณจะแต่งงานคุณต้องจดทะเบียนสมรสอันนี้ไพ่มันขึ้นหรือบอกสิ่งเนี้ยหรือบางคนคือคุณจะได้รับคำตอบว่าคุณแฟนคุณน่ะให้คุณเดินทางไปต่างประเทศนะคะไปไปไปอยู่บ้านเขาอะไรสิ่งเนี้ยนะเป็นอย่างนั้นได้ คือแบบเราเริ่มต้นตัดสินใจไปอยู่ด้วยกัน คนนั้นก็จะช่วยเหลือหรือ support อันนี้คือเป็นการทดลองที่เริ่มต้นก็ได้ด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้จักใครคนนั้นมานานแค่ไหน หรือเพิ่งจะเจอ หรือเพิ่งจะตัดสินใจเป็นสิ่งนี้ได้หมดนะคะเพื่อนๆนะ ขอให้มีความสุขนะเพื่อนๆนะ เอาราคาโอ้โห ดีสุดยอดเลยนะจ๊ะ ใครที่กำลังเจอสถานการณ์ที่หมอเล่าไปนะ ช่วยคอมเมนต์เล่ารายละเอียดและบอกด้วยนะคะ ว่าเออตรงหรือเปล่านะคะ เอาราคานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ถ้าใครที่แบบโชคดีมากๆแล้วนะคะ อย่าแบ่งอย่าลืมแบ่งเลี้ยงน้ำหมอแจนนะคะ มีเบอร์บัญชีนะคะ เอาละค่ะ ถ้าใครเลี้ยงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ